ปิดต่อไปสามร้อยห้าสิบบาทครับ
น้องโกรันปักหมุดของคุณแม่ไว้หน่อยค่ะ
พี่โมโนห้าร้อยต่อไปห้าร้อยห้าสิบค่ะ ต่อไปห้าร้อยห้าสิบนะคะ วันนี้หนูปวดกระพุ้งแก้มมากเลยค่ะทุกคนน่าจะไม่มีร้องเพลง ปวดตรงนี้นี่หนูจับจับปวดตรงนี้
พูดคุย เพลงเดียว <laughs> ปวดกระพุ้งแก้ม
ห้าร้อยห้าสิบมีไหมคะห้าร้อยขอหนึ่ง ทาดำทาดำทาดา ฉันชอบเที่ยวผิดหรือไงฉันรักในเสียงดนตรีเมื่อไรบอกจังหวะดีดีหนึ่งสองสามสี่ก็ถึงที่เอง เฮ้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  เฮ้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  ตึ๊ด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  ห้าร้อยขอสามหมดเสียงตบมือไม่มีใครใส่รันปิดนะคะ พี่หินมา เอาแล้วนะ หนึ่ง สองสามปิดประมูลค่ะพี่โมโนแคปทีนะคะ
คุณแม่ทำอะไรของคุณแม่เนี่ย
อ๋อ เดี๋ยวไลฟ์หน้าถามดีกว่าว่าโกรันโดนทาโร่กัดปากที่ปากด้านข้างไหนนี่นี่ เป็นรอยเนี่ย ทาโร่กัดปาก รอบหน้าค่ะ เก็บคำถามในลิ้นชัก เอามาโยนโยนโยน
เก็บคำถามในลิ้นชัก
หนูแต่งเพิ่มหนูแต่งใหม่ เสื้อตัวนี้นะคะมาจากสยามที่เดียวกันไม่ใช่
ทาโร่กัดกี่ครั้งเออเป็นคำถามที่ดี
โหหนูก็จำไม่ได้ดิทาโร่กัดกี่ครั้ง กัดเยอะเหลือเกิน
ที่กัดแล้วต้องเข้า
อันนี้ก็เป็นเหมือนตัวเมื่อกี้นะคะแต่ว่าตรงนี้เป็น A better me is มี ประมูลที่ศูนย์บาทบิดละ เปิดประมูลที่ศูนย์บาทบิดละห้าสิบค่ะ แต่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  ใครบอกหนูเป็นคนเรียบร้อย
พี่บอส
สามร้อยบิดต่อไปสามร้อยห้าสิบบาท ต่อไปสิสี่ร้อยห้าสิบค่ะ
พี่โจอี้สี่ร้อยนะคะ น้องอย่าแลบลิ้นใส่จอ
น้องไม่ได้แลบ
อ๋อ แม่กลัว กลัวเรื่องการ
แต่คนที่แลบตื่นขึ้นมาคือไอ้คนนี้ ไอ้คนนี้จะเอียงหูฟังเลยอย่า กระดิกหูฟังเลยคุยอะไรกันนะ วิว วิว มานี่มา ไปไหม ปะ
โชว์ของใหม่หน่อยค่ะ ตอนนี้ ตอนนี้อยู่ที่สี่ร้อยนะคะ พี่อะไรเนี่ย พี่ไกรสอน สี่ร้อยห้าสิบอ่ะพูดหน่อยชื่อหน่อยค่ะ
พี่บอสต้องปิดเป็นห้าร้อยนะคะห้าร้อยห้าสิบค่ะ ต่อไปบิดต่อไปห้าร้อยห้าสิบ
บิดต่อไปห้าร้อยห้าสิบค่ะ ตอนนี้นำอยู่ที่พี่โจอี้นะคะ
พี่อันนี้มาบอกหนึ่งพันขออนุญาตประมูลหลายๆชิ้นเพื่อหายกลางทาง แต่หนูส่งไปแล้วจริงๆนะ น้องส่งแล้ว
ให้ที่อยู่ถูกหรือเปล่า
ให้เออใช่ให้ที่อยู่ถูกหรือเปล่า
คราวนี้ช่วย เอ่อให้ที่อยู่แบบชัดเจนต้องต้องมี เหมือนแบบ เหมือนอำเภอเมืองตำบลเหมือนประเทศไทยอะค่ะ
เดี๋ยวมีของแรนะ ชิ้นสุดท้ายคือของแร เอานะคะหนึ่งพันนะคะ
ส่งไปเมกะบางนา
หนึ่งพันหนึ่งร้อยขอบคุณค่ะ
โอ้โห ไม่ถึงนี่แบบเสียดายมากเลยเพราะน้องเขียนการ์ดแบบยืดยาวมากเลย นี่มันเกินครึ่งเดือนหรือยัง
หนึ่งพันหนึ่งร้อยขอหนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเคาะสอง
นี่พี่วินดาเดี๋ยวราคาขึ้น พี่ไก่สอนบอกว่าเอาเสื้อมาบ่อยๆนะรันจะประมูลให้น้องสาวแต่งบต้องประหยัดและครึ่งกับเขาอ๋อได้ ได้ค่ะได้ได้ได้
ได้ค่ะ
ถ้าจะประมูลให้น้องไปส่องในไอจีได้เลยค่ะจะจะจะอยากได้ตัวไหนให้น้องเลือกได้เลยค่ะ
หนึ่งพันเคาะหนึ่งพันหนึ่งร้อยเคาะสาม ส่งไปแล้วนะสิคะ หมดเสียงตบมือไม่มีใครใส่ปิดนะ ปิดให้พี่โจ้นะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยนะคะ ยินดีด้วยครับ ฮัฟ
อ่ะให้พี่เจ้าถ่ายรูปกันลูก ถ่ายรูปเสร็จแล้วดันหนึ่งให้หน่อยนะคะ เอ้า
ขอบคุณค่ะ
แม่หลุดพูดอะไรคะ
ไม่รู้อะ โอ้ทำไมน้องปุ๊เจ็บตรงนี้
เหมือนกัน
เอาของแรอันสุดท้ายมาสิ
โอ้ยของแม่อันสุดท้ายอันนี้
อันนี้ใช้ตอน อุ๊ย เปื้อนอีกแล้ว
ใช้ตั้งแต่
ไม่ไม่มอโต้
มปลายค่ะมปลายมปลายค่ะ
มาใช่ปีหนึ่ง
มปลายจนถึงมหาลัยค่ะ
ผืนนี้อะนะ
อ่าตั้งแต่แอคเตอร์ไงคะ
เออ ผืนนี้นะคะ ตัวนี้ชื่อว่า ตัวนี้ชื่อ ขอนึกก่อนนะ สเตล่าโล แต่ก่อนนะหนูจะมีผืนนี้อีกผืนหนึ่งเป็นชินนามอน เพราะเมื่อก่อนหนูบ้าซาริโอชินนามอนมาก แต่พอหนูรู้ว่าหนูไม่ถูกโฉลกกับสีฟ้าใช่ไหมคะ หนูก็เลยมาเปลี่ยนมาชอบเป็นสเตล่ารู ของดิสนีย์นะคะ ใช่ จริงๆตัวนี้มันจะต้องมีตุ๊กตาที่มันไม่รู้มันหายไปไหนแล้วอะ จริงๆมันเป็นแบบ
นี่ไงคะอยู่นี่ไงคะ
ที่ห่อตุ๊กตา ไหนอะ
เดี๋ยวหยิบ
แล้วก็แบบเก็บได้ แต่อันนี้หนูใช้
ไม่ตัวเอ่อตัวห่อผ้าห่อมันอยู่ข้างล่าง
อ๋อเพราะไม่เอาตุ๊กอันนี้คือตุ๊กตาแต่ว่าหนูไม่ประมูลนะตัวนี้ เพราะว่า
หนูชอบ
หนูชอบ อันนี้ไม่สามารถประมูลเอามาประมูลได้นะคะ ชอบมากอีแบบอะไรอย่างเงี้ย หนึ่งร้อยเก้าสิบ
ไม่ใช่
หยวน
เอ้ยขอโทษค่ะแม่หลุดพูดอะไรแม่ขอโทษด้วย
เดี๋ยวลองไปหาก่อนนะคะว่ายังมีเก็บไว้อยู่หรือเปล่าหรือ เปิดประมูลที่ศูนย์บาทบิดละ ห้าบิดละหนึ่งร้อยค่ะอันนี้ จริงเหรอจริงเหรอ เมียวหมูอ้วน อืม
วิเครื่องค้าง
สองร้อย
เครื่องแม่ค้างเลยอะอ๋อไม่ค้าง คือผืนนี้น้องใช้บ่อยค่ะบ่อยบ่อยมากมาก
นิ่งเลยอ่ะ
นี่เราโดนบล็อกหรือเปล่า ออกมาแล้วค่ะ พี่โมโนฮะ ขอพี่อีอะไรเนี่ย
พี่โกศูนย์เก้าหก
ห้าร้อย
ทำไมวันนี้ฝุ่นเยอะจัง
แม่ก็จะ งงแงงงแงงง
ห้าร้อยขอหนึ่ง
หายเป็นคนหายกันหมดเลยเพราะว่าเป็นที่แม่หรือเปล่า
ห้าร้อยห้าสิบ
ไม่ทำอะไร
อันนี้บิดละหนึ่งร้อยนะคะ
ใครเอ่ย
หกร้อย
สองพัน
มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกคนนะจะสองพันที่ใครอ่ะ
หกร้อยเลยล่ะสองพัน พี่แอนนี่เมาส์ไงคะ
อ๋อ
สองพันหยวนเท่ากับหนึ่งพัน
ประมูลผ้าค่ะ
นี่ไงไอ้โชว์โชว์ ผ้าห่มครับ ตอนนี้กำลังประมูลผ้าผ้าผ้าห่มแบบเวลาเรานั่งรถอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่หอมก็ฉีดให้หอมได้ค่ะ
หอมหอมทุกชิ้นหอมทุกชิ้น
แต่ชิ้นนี้เปื้อนนะ ทำไมหนูใช้ผ้าเปื้อนทุกอันเลยอะ
เปื้อนตรงไหนคะ
<laughs>
<laughs> จะเอาเอาเปื้อนให้ดูเลย พี่ทราบสองพันหนึ่ง
ประมูพุยพุยไม่ประมูล
โอ้พุยพุย อืมหอม
ตาย
ไม่ได้
หอมอนไหนดูหน่อยไม่น่านะ
ต้องเป็นหมื่นอะ <laughs> ตัวนี้ไม่ถึงหมื่นไม่ปล่อย ไม่ <laughs> ไม่ปล่อยเด็ดขาด
ถึงมันจะเน่าก็คือแต่หนูกอด กอดของหนู หนูจะไปซื้อตัวสีขาวเพิ่มกับสีเทา
ขอคาบน้ำ <laughs> ขอคาบน้ำลายเอาไปทำอะไรไม่เหม็น
สู้ทุกราคานะพุยพุย ไม่ค่ะ
ต้องเป็นต้องเป็น
ประมูลทาโร่ครับ อยู่ในอุ้มน้องมาสิ
ต้องเป็นอะไรที่สำคัญมากจริงๆแบบเป็นการทำบุญใหญ่มากอะพุยพุยถึงออกอะ
ทาทาอยู่ในอุ้มทาโร่มาหน่อย
เอาดี
มาหนูอยากประมูลทาโร่มากเลย
เออเออเออฝากทาโร่ด้วยนะคะ
ฝากทาโร่ด้วยได้ไหมคะ หนูไม่มีแรงเลี้ยงแล้วค่ะ
ค่าอาหารค่าหาหมอแพงเหลือเกิน
มานี่เร็ว เราหาเจรัน เราหาเจรัน
แล้วเราเดินไปหาไง
อุ้ยเออทำไมไข่หนูแดงอะลูก อุ้ยไข่ช้ำอะ โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย อืม
เดี๋ยวทาโร่กัดปากอีก
อ้า กลัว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 
ทาโร่
ประมูลทาโร่ไหมคะ รับทาโร่ไหมคะ
พี่โจบอกพันห้าพันห้านี่ผ้าหรือทาโร่ เขาไม่เห็นไม่เห็นค่ะลูกไม่ คนลืมแล้วว่าประมูล
อืม
ทาโร่อุ้ยดูดูโซอุ้ย ประมูลทาโร่ห้าพัน
โลไปไหม ไปกับเขาไหม
พี่แซบตอนนี้สองพันหนึ่ง
โลจะไปกับเขาไหม ไปไหม เธอจะไปกับเขาไหมล่ะ ขาทาโร่น่ารักมากดูดิ <laughs> ขาทาโร่น่ารัก ทาโร่โชว์ขา
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยดูดู
ทาโร่หนูโชว์ขา ทาโร่ขาหนู ขาหนูครับ ขาหนูน่ารักไหม
อ่ะตอนนี้ตอนนี้ผ้าผืนนี้อยู่ที่สองพันหนึ่งนะคะเอาก็อยู่ได้ช่วยเจ๊ถือหน่อยดู
เท้าหนูนะอุ้ย สวัสดีค่ะ หันหน้ามองกล้องก่อน โละมองกล้องขนม
เขารู้ว่าตรงนั้นเป็นกล้องเขาเลยไม่มอง
มองกล้องก่อน เขาไม่กล้ามองเขาไม่ชอบมองตัวเอง อย่าปิดหน้าน้องน้องไม่ชอบ
มีหลวงพ่อประมูลไหมครับ
ไม่มีครับนะ อืมดีดี ดี
ไม่เห็นทาโร่อะ
ก็ทาโร่นั่งอยู่อ่ะ อืม เห็นยังอ่ะ <laughs> เหล่มอง
สองพันหนึ่ง สองพันหนึ่งขอหนึ่งอะขอก่อนเร็ว
<laughs> ขอหนึ่ง ทาโร่นั่งอยู่
ทาโร่ห้าพันให้ไหม
ไม่ให้
มันจะกัดแล้ว
ทาโร่สักแผลจะได้บวกหนึ่งคำตอบ
รักก่อน ทาโร่รักหน่อย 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 รักก่อน อืม ทาโร่รักหน่อย
อยู่ใดเข้ากล้องหน่อยครับ
รักหน่อย
สวัสดีครับแฟนคลับเจรันก่อนเร็ว
ทาโร่รักหน่อย โลสนใจ
เร็วเร็วเร็ว
โล รักก่อน ทาโร่ โลรักก่อน ได้ยินไหม รักก่อน รักก่อน รักหน่อย รักหน่อย
เอามาเลยเลย
รักหน่อย อืม ทาโร่ถามเอาผมมาทำอะไรอ่ะ <laughs> ทาโร่ชอบนิ่งอย่างเงี้ยทุกคน นิ่งแบบ
ถ้าใส่เสื้อคือนิ่งไปเลย
ดูหน้าดิ หน้ากวนไหมล่ะ
พันกี่บาท
มันมันมัน
หน้าหน้า
พันกี่บาท
หน้าเหมือนไม่คนเหมือนไม่ใช่หมากัดคนอะ
มันฝุ่นตอนนี้อยู่สองพันหนึ่ง
<laughs> หน้าเหมือน ดูดิ ดูดิ หน้าเหมือนไม่ใช่หมาที่จะกัดปากหนูแหว่งอะ
หมาหงอย
เขาเป็นงั้นเลย
ขอกำลังใจให้ทาโร่หน่อย ทาโร่ไม่ทักทายใครเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีก่อน สวัสดีครับ
ทาโร่ไม่เรียบร้อยค่ะ ทาโร่แกล้งทำเป็นเรียบร้อย อ่ะสองพันหนึ่งขอหนึ่งประมูลต่อประมูลต่อ
ทาโร่อะ รู้แล้วเหรอ
อุ้ยแม่น้องจะหลับดูดิ ไปเอาน้องไปนอนปะ ไป คันจมูกอะทาโร่ ตอนนี้ผ้าอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ
อ๋อใช่เรียบร้อยคือกัดปากเพราะว่าโกรันไปแย่งกระดาษทิชชู่กับน้องค่ะ
จริงๆยูทาโร่เป็นเด็กเรียบร้อยค่ะ จริงๆแล้วเด็กดีไปข้างนอกไม่ไม่เคยดื้อเลย
ก็เด็กดีแหละ แต่ถ้า ถ้างับกระดาษเนี่ยไม่ได้เลยไปเอาออกไม่ได้เขาจะงับทุกคน
ไม่ได้เลย ตอนนี้ผ้าประมูลอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ
อยู่ที่สองสองพันหนึ่งค่ะที่พี่แซบค่ะ
สองพันหนึ่งร้อยพี่แซบนะคะ สองพันหนึ่งร้อยข้อสอง สองพันหนึ่งร้อยข้อสามหมดเสียงตบมือมีใครใส่ปิดนะครับ ปิดประมูลที่พี่แซบนะคะ ขอบคุณครับ ถ่ายรูปด้วยนะครับ
อยู่ได้ตีป้อมไหมครับ อยู่ได้ชอบชอบอะไรคะ
เขาถามเหรอ
อืม
ชอบตีป้อมครับ
ขอบคุณครับ เอาวันนี้ขอลงเร็วหน่อยนะคะทุกคน นี่ทะลุก่อน
น้องคุยกับใครแป๊บนึงก่อน
คันจมูกมากเลยอ่ะ
ได้ออกมาค่ะ
หนึ่งเพลงได้ค่ะ เอาเพลงอะไรคะ
หนึ่งเพลงก่อน
อืม
พี่จูเอาเลย
เออเออ
ทิ้งไว้ในใจ ทิ้งไว้ในใจคือเพลงของใครคะ
มืออยู่ได้ค่ะ อย่าแต่ซื้อเอ้ย เพลงพี่จิ๊บร้องไงนะ
นี่ไงเพลงที่น้องบอกว่าน้องเจอแล้วอัศนีวสันต์นะเอาไหมเอา iPad มาสิคะ
ฮะ ไม่ได้แพ้ขนทาโร่ค่ะ แต่เหมือน
ผ้าผืนนี้แน่
ไม่ได้เป็นไม่ได้แพ้ทาโร่ครับผม วันนี้น่าจะฝุ่นเยอะ เออ
น้องมา
เพลงชื่อว่าอะไรนะ
อะไรนะคนสุดท้ายเหรออะไรนะรักเธอไป
ใช่คนสุดท้าย เออ
เมื่อวานนี้ก็คนสุดท้ายไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่อุ้ยอยู่ใด
ไม่ใช่เพลงนี้
ไม่ใช่ ฉันเคยบอกกับเธอได้ยัง
ไม่อยากให้ฉันอยู่
ยังไม่บอก
ด้วยไหม อยากให้ฉันอยู่ด้วยไหมเธอ
ไหม และ ชักจะหงุดหงิดแล้วนะ แล้วจะเดินไปเดินมาทำไมมันฝุ่น
เนี่ยเนี่ย
เออ
ลูกค้าทุกคนคาดหวังกินของอร่อย
มันแค่หงุดหงิดในเขา
ทุกร้านจึงทุ่มเท
เอง
พิถีพิถัน
เดินอะไร
เสิร์ฟทุกความอร่อย คาร์เนชั่นผมขอเป็นหนึ่งในส่วนผสมของทุกความอร่อย
อยากให้อยู่ด้วยไหม
นิยมทุกร้านเลือกคาร์เนชั่น
มันไม่ใช่เวลา ตรงนั้นมันฝุ่นมันเลย
ความรู้สึกของผมที่มีต่อ
เพลงนี้
เบาไปเข็ม
ที่ มานานบานจากบรรเทา เทาๆเนี่ยนะคะ
ฐานะเพื่อนสนิท อดีตคนรู้ใจ
คน รักใจ
แค่เห็นเธอร้องไห้
เธอร้องไห้
ทำใจไม่ได้สักที
ใจไม่ได้สักที
จะไม่ถามสักคำว่าใคร
ถ้าไม่ถามคำว่าใคร
ที่มันทำให้เธอต้องเป็นเช่นวันนี้
ต้องเสียงสูงกว่านี้ ต้อง
ฉันรู้สึก ดี
ฉันเป็นห่วงเธอ เธออยากให้ฉันอยู่ด้วยไหม อยากให้ฉันอยู่ด้วยไหมเธอ จนกว่าจะที่เธอมานมาจากบรรเทา ให้ฉันอยู่กับเธอไหม อยากอยากให้ หรือเปล่า
จนกว่า
จะเรื่องราวที่ปวดใจ เพลงนี้นะคะที่รันชอบ
ก็เหมือนกับ
เมื่อก่อน
เมื่อตอน
เรารักกัน แค่เห็น ทำใจไม่ได้สักที ไม่ถามว่าคำ
อ้าว
น้องไม่เป็นที่มันทำให้เธอต้องเป็นเช่นวันนี้ ฉันรู้สึกไม่ดี ฉันเป็นห่วงเธอ เธออยากให้ฉันอยู่ด้วยไหม อยากให้ฉันอยู่ด้วยไหมเธอ จนกว่าจะผ่านที่เจอมานานมันจะบรรเทา เธออยากให้ฉันอยู่เธอไหม อยากให้สักคนหรือเปล่า เรื่องราวที่ปวดใจ นี่เลยฉาก นี้แหละ น้ำท่วมบ้านเนี่ยแหละ เปิดอ่างล้างหน้านี่แหละ เพลงนี้แหละที่หนูบอกเนี่ย จบแล้วค่ะ เอ้ย
เพิ่งถึงบ้านน้ำก็ท่วมเลยเหรอ
หนึ่งเพลง ครึ่งเพลงก่อนไปสนุกสนุก
โอ้โหเพลงมหันตภัยมันมันยากมากเลยนะคะ เอ้ย
ก็อยากให้ใครสักคนจับจอง แล้วฉันก็รอเธอมานาน ก็อยากให้เธอนั้นดูอ้าว บอกคนเดียวในวันวันฉันกลัวกับการไม่มีใคร คนเดียวลำพังหากหลงทางจะทำไง มีตัวคนเดียวฝันอะไรกันหนักใจ เวลามันเซ็งอยากระบายจะทำไง คิดว่าใหญ่อยู่เหมือนกัน หากไม่ดูเป็นการรบกวนก็จะชวนเธอมารักกัน ถูกใจเธอมาตั้งนานรู้ไหม หากเต็มใจจะโดนรบกวนก็จะชวนมารวมหัวใจ ก็คิดว่าช่วยหน่อยกันแล้วกันแต่แต่
น่ารักกันเถอะ
ก็อยากให้เธอนั้นดูให้ดี กันบ้างหรือเปล่า อย่าปล่อยให้ตัวฉันมัวแต่เดาอยู่บอกกันมาเบาๆว่าอันที่จริงก็มีใจ คนเดียวลำพังหากหลงทางจะทำไง มีตัวคนเดียวฝันอะไรก็หนักใจ เวลามันเซ็งอยากระบายจะทำไง คิดแล้วเรื่องใหญ่อยู่เหมือนกัน หากไม่ดูเป็นการรบกวนก็จะชวนเธอมาละกัน ถูกใจเธอมาตั้งนานรู้ไหม หากเต็มใจจะโดนรบกวนก็จะชวนมารวมหัวใจ ก็คิดว่าช่วยหน่อยกันแล้วกัน วันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาอีกสักสิบ อีกอีกสิบ อีกยี่สิบคำถาม แล้วก็ของประมูลไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะแจกของครบเจ็ดสิบคนนะคะ ก็วันนี้นะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะ พรุ่งนี้วันหยุดก็ ตื่นมา happy พักผ่อนเยอะๆนะคะ ทุกคนด้วยนะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมเล่นเกมแล้วก็ร่วมประมูลนะคะ
ขอบคุณด้วยนะคะ
บ๊ายบายครับ
Happy New Year
เขาเลยนะ Happy New Year
Happy Birthday
ไม่ใช่
อ่ะอ่ะให้ให้น้องออกกล้องก็อยากออก
โอเค บ๊ายบายนะคะทุกคน
ไปละ